เจริญพรญาติโยมทั้งหลายวันนี้อาตมาก็จะมาไถ่ชีวิตโคสองเชเอ่อสองตัวนะครับ คือนำโชคและมีโชคเป็นโคเพศเมียพันธุ์ผสมบรามันแล้วก็ ชาโลเล่นะครับ วันนี้เจ็บตานิดหน่อยแต่ขออนุญาตใส่แว่นนะครับเดี๋ยวไปดูครับอันนี้เป็นเมื่อกี้อธิษฐานทำพิธีถวายครับนี่จะทำการถวาย
อายายตา
พร้อมถวายสังฆทานนะครับ
แม่ไปกับกับกับนะกับกับเจ๊ก็ได้ค่ะ
น้องป้อน
ถวาย ถวายอ่ะ
อ่ะเร็วๆ
ครับออกกล้องดิ
ถวายใช่ไหม
ไปเรื่อยๆสองคน
เอาโคมาก่อนเอาโคมาก่อนเอาจับเชือกจับ
ออกกล้อง
ไปแล้วครับ
เชือก มาเร็ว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 ปั๊บมามามาเร็วปั๊บมาเร็ว มาเร็ว อ่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วอ่ะจับจับจับไอ้ มาเร็วมาเร็ว นี่น้อง
อ๋อเดี๋ยวถ่ายตอนเสร็จ
เอาให้หลุดเร็วมาเอาให้หลุด มาให้หมด มาให้หมดเลย ได้บุญเหมือนกันมาตัวเล็กมาลูกมา แล้วแล้ว มาเร็ว
วัวสองตัวนะ
มาเร็ว กับป้าป้าไป รับให้หมดเลยไป
นี่ญาติโยมญาติพี่น้องนะครับ
มาแล้วต้อง
พระสี่รูปรับเป็นสังฆทานนะครับ มีของที่เตรียมมานะครับสวัสดีครับ
อ่า อ้าวหนึ่งสองสามสา
สา
ธุ
ถวายเชือก
น้องเมย์น้องเมย์ของน้องเมย์เดี๋ยวให้หน้าตาหน้าตาให้ของหน้าตา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ให้ถวายเงินเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยถวายใช่ไหม
ทีละขั้นตอนอ่า
อ่ะอันนี้พานให้ใครถวายครับ
แม่เองแม่กับพ่อ มาสิป๊าป๊า
ช่วยยกสิ
เออ อย่าข้ามเชือกอีก
ปล่อยได้แล้ว พอลูกไม่ออกแล้ว ปล่อยครับปล่อยครับปล่อยถวายแล้วลูก
อ่ะปล่อยได้ปล่อยได้แล้วค่ะ ถวายแล้วลูก
อ่ะร่วมกันอ่ะเกาะติดติดกันเร็ว
อาจับ
เดี๋ยวโยมเอาวัวมาไว้ตรงหน้าโต๊ะอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปครับ
เอามาเร็วเกาะเกาะกัน
จับแล้วจับอย่าเพิ่งแล้ว
จับได้
คอยบุญแล้ว
ปล่อยบุญปล่อยบุญเลย
จับหลวงพ่อมึงต้องยก
ปอนจับด้วยลูกจับ
ป๊าจับสิป้อน
อ่าจับกัน
จับแล้วจับแล้ว
สาธุ สาธุ
ถวายซองอ่ะ
ปัจจัยอ่ะปัจจัยเอาเร็วปัจจัย
ใจค่าเลี้ยงดูนะครับค่าเลี้ยงวัว
หลวงพ่อต้องให้คนสวยไปถวาย
ค่าเลี้ยงดูวัวครับ
อ่ะอย่าผิดซองเอาไปเร็ว อ่ะ
นั่นแหละไม่เป็นไร
ไปเร็ว
พวกค่าอาหารค่ายารักษาโรคเผื่ออะไรเงี้ยครับ
อ่ะองค์ที่สอง
เอาให้ให้เดี๋ยวให้ให้เมย์ก็ได้แล้วก็เมย์
เกาะเมอ่ะ
แล้วก็เมย์
แล้วอีกองค์หนึ่งอ่ะอีกองค์หนึ่งอยู่ที่ใคร ใส่แล้ว
ใส่แล้วมาแล้ว
มั่วไม่ใส่หรอกเปล่าหลวงพ่อ
กอเมกอเม หลวงตาไปเปิดทองมันไปกองเปล่าเดี๋ยวเป็นเรื่องนะ
เออเอาหลวงตาได้หลวงตาเกาะกันเกาะกัน เกาะกันเกาะกัน สาธุ วางเลยค่ะ วางตรงผ้าเลยค่ะ วางไว้ที่ผ้าได้ค่ะ
มาสิบสามคนนะครับ รวมผมเป็นสิบสี่
อ่ะรับพรแล้วรับพรกันแล้ว
นั่งนี้แหละ
โอ้
อ้าวมานั่งตักยาย
นั่งนั่งให้เรียบร้อย
พระด้วยลูก
เรียบร้อย
นั่งนี่เหรอครับ อิทังโน
อิทังโน
โหตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
โหตุ
โหตุ
ยาตโย
ยาติโย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศบุญกุศลนี้
ขออุทิศบุญกุศลนี้
ให้แก่
ให้แก่
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ทั้งที่มีชีวิตอยู่ก็ดี
ทั้งที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ทั้งที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ทั้งอยู่ในภพภูมิที่ดี
ทั้งอยู่ในภพภูมิที่ดี
ทั้งอยู่ในภพภูมิที่ไม่ดี
ทั้งอยู่ที่ภพภูมิไม่ดี
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงร่วมอนุโมทนา
จงร่วมอนุโมทนา
ในบุญกุศลเหล่านี้
ร่วมบุญกุศลเหล่านี้
ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ
ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ
หากท่านได้รับผลบุญแล้ว
ถ้าท่านได้รับผลบุญแล้ว
หากท่านอยู่ในภพภูมิที่ไม่ดี
ท่านภูมิที่ไม่ดี
มีความทุกข์
มีความทุกข์
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
หลุดพ้นจากทุกข์
หลุดพ้นจากทุกข์
และไปเกิดในภพภูมิที่ดี ส่วนท่านที่อยู่ในภพภูมิที่ดีแล้ว ก็ขอให้มีความสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเทอญ สาธุ
ยะถาวริวหาปุราปเรปุเรนเตสาครัง เอวาเมวัยโตทินังเปตานังอุปกัมปเต อิทิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสมิชันโต สัพเพปะเลนตุสังกปาจันโทปนลาโสยะธามณิโชเต ราโส ยะธาม
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏฐานเนอายุวโนสุขัง
อยู่ในนั้น
สัมภาพุทธา
นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหั สธรรมาขันธานุภาเวนะปิตตาทยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิเมตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตถวาเนกาอันตรายาวินาสันตุ
อันนี้ตัวพี่เหรอ
ครับ
อันนี้ตัวน้อง
ครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวบอกเดี๋ยวมีโคมาอีกหรือเปล่าครับ
มีของเพื่อนที่ว่ามาด้วยกันเนี่ยนะมีเขา มีบ้างครับ
เดี๋ยวเอามันเดือนหน้ามาครับ
มาเดือนหน้าใช่ไหม
ประมาณสิ้นเดือนของทุกเดือนอะน่าจะถ่ายประมาณตัวสองตัว แต่จะเอาที่ จะส่งลงเชือดเท่านั้นนะ
ครับเพราะว่า
ถ้าเขาเลี้ยงไว้เฉยไม่เอานะ ถ้าเขาเลี้ยงเอาลูกก็ไม่เอานะ
อืมนี่เขาไม่ครับเขาเป็นเขาก็ซื้อมาจากซื้อมาจากที่ว่าคนขายเขาจะส่งลงเชือดอย่างนี้แหละครับแล้วก็เขาก็จะ
แล้วแล้วโรงเชือดเขาส่งโรงเชือดที่ไหนมี มีไหมที่เหมือนคือเขากำลังจะส่งแล้วดักดักซื้อมาเลยอย่างนี้ได้ไหมโรงเชือดประจวบเขาตรงไหนบ้างอะ
อืม ผมว่าเขาที่ว่าเพื่อนที่ส่งนี่เขาส่งลงใต้อะครับ
อ๋อ
ส่งลงใต้ทางนู้นเลยที่ว่าเพราะว่าทางนู้นเขาเขานั่นกันเนี่ย
โอเคนะ
เพื่อนซื้อ
เอาเอาวัวออกมาเลยก็ได้ครับไปถ่ายรูป
นะ นะ
ไปเร็ว มีโชคนำโชค
ต้อง
นำโชคมีโชค เดี๋ยว จัดการภารกิจให้เสร็จก่อนนะครับเจริญพร
กินยาก